เฮ้ย อะไรกันเนี่ยคนดูจะไปซื้อบัตรสร้างห้อง ฟรีไฟ ใบละสิบบาท ก็โดนเขาเกรียนเข้าไปดูในกลุ่มแม่งก็เยอะเหลือเกิน โอ้กลุ่มอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยไม่รู้ใครจะเกรียนกูบ้างเนี่ยปัญหาเหล่านี้จะหมดไปครับคนดูถ้าคุณได้ดูคลิปนี้เราพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ โย่สวัสดีว่าสร้างสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่หัวใจ เอฟ เอฟ ทุกคนกันด้วยนะครับก็เอาใจทุกๆคนอีกแล้วนะครับกลับมาในช่วงลองให้มึงอีกแล้วนะครับคนดูนะก็แบบว่าไปดูซิว่ามันจะโดนโกงจะโดนอะไรหรือเปล่านะครับคนดูนะก็เป็นว่าเป็นช่วงที่พี่แบบเอาตัวเองก็ไปเสี่ยงในการที่จะโดนโกงนะครับคนดูนะโอเคนี่ก็เป็นคลิปช่วงใหม่นะท่านผู้ชมนะแบบลองให้พวกมึงดูนะครับคนดูนะก็สำหรับใครที่ อยากจะดูคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับวันนี้นะครับเราจะมาซื้อบัตรสร้างห้อง ฟรีไฟ กันนะครับคือหลายคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาที่แบบว่าเฮ้ยไปซื้อบัตรสร้างห้องแล้วโดนเกรียนนะครับแล้วหลายขั้นตอนแล้วไม่ปลอดภัยนะบางทีแบบโดนเกรียนเงินไปสิบบาทสิบห้าบาทอย่างนี้สำหรับบางคนเนี่ยมันเดือดร้อนนะครับท่านผู้ชมนะก็สำหรับพี่เนี่ยจะมาลองให้ดูในวันนี้นะท่านผู้ชมนะวิธีการเก่าๆอย่างเช่นน้องๆไปเลยนะครับการเข้ากลุ่มไปอย่างเงี้ยไปหาดูอย่างเงี้ยอาจจะโดนเกรียนได้นะต้อง add พง add เพื่อนถามอะไรเยอะแยะกันไปหมดนะครับอันนี้แต่ขั้นตอนไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะวิธีการง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะให้เราเข้า Facebook ของตัวเองมานะครับไปที่มุมบนซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะมุมบนซ้ายมือนะครับกด search ขึ้นมานะครับคำว่าร้านขายบัตรสร้างห้อง ฟรีไฟ สิบบาทนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชมนะกดที่เข้าไปเลยตื้อดึงมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะท่านผู้ชมน่าจะเห็นคำว่าร้านขายบัตรสร้างห้อง ฟรีไฟ สิบบาทตรงนี้นะครับ ว้าว อย่าเพิ่งอมอย่าเพิ่งพูด <laughs> กดไลค์ไปเลยครับคนดูกดไลค์ไปเลยหนึ่งครั้งนะฮะก็กดติ๊กเข้าไปในเพจนะครับจากหลังจากกดไลค์แล้วนะท่านผู้ชมนะนี่มันก็จะขึ้น อ่าข้อความมาด้านล่างขวามือนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมเห็นอยู่นะท่านผู้ชมนะเราจะทำการถามเขานะครับท่านผู้ชมนะไม่ถามดิไอ้สัตว์กูเช็คเครดิตก่อนนี่ท่านผู้ชมนะก็ดูที่ปกเฟซแน่นะครับโอ้ยมีบวกหนึ่งเต็มเลยคนดูสันเอ้ย เยสเฮ้ย เพจนี้มันมาตรฐานนี่มาคนดูวิธีการดูง่ายๆนะครับเพจไหนที่มันโกงเนี่ยมันจะมีลบหนึ่งเยอะหรือว่ามีอ่าอะไรเยอะแยะในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเพจที่ดีนะครับบวกหนึ่งนี่คือไม่โกงนะท่านผู้ชมนะเขาจะเขียนว่า Facebook Page ร้านขายบัตรสร้างห้องฟรีไฟสิบบาทตอบไวภายในสิบนาทีปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่องทางการติดต่อนี่เห็นไหมแล้วก็ร้านเปิดปิดท่านี้เนี่ยโอเคโอเคเข้าใจแล้วนะท่านผู้ชมนะมีให้ลิงก์ให้เช็คเครดิตด้วยนะท่านผู้ชมนะกดไปดูสิลิงก์เช็คเครดิตเป็นยังไง เฮ้ย what the heck โอ้โห คนถูกใจหกสิบสามอ่ะคนดูดูดิ เยสมีคนกดหัวใจได้ โอ้โหมีเครดิตตั้งสามร้อยกว่าเครดิตแต่คนดูดูดิบวกหนึ่งหมดเลยดูโอ้เย็ดแม่เฮ้ยของจริงมาเพจเนี่ยเฮ้ย what the heck บ้าไปแล้ว สิบบาทด้วยคนดูประเด็นน่ะนะฮะ เอากดกาบาทออกไปนี่น่าจะปลอดภัยแหละคนดูนะปลอดภัยชัวร์ๆผมว่านะครับแล้วเราจะกดทักเพจแล้วกันเนาะมันจะมีอยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้เห็นไหมส่งข้อความนะครับในในโทรศัพท์ก็จะมีขึ้นให้เลยนะเขามาส่งข้อความมากดส่งข้อความไปนะฮะท่านผู้ชมนะมันจะอย่างนี้ขึ้นคำว่าสนใจบัตรนะครับหนึ่งบัตรร้านปิดอะไรอย่างนี้นะครับเราก็กดอ่าเขียนไปว่าบัตรหนึ่งใบก็ได้หรือว่าสนใจบัตรก็ได้บัตรหนึ่งใบก็ได้กดติ๊กไปนะฮะมันจะเป็น เอ่อถามเขานี่เห็นไหมกรุณาตอบกลับจากแอดมินกรุณารอการตอบกลับจากแอดมินสักครู่นะฮะอันนี้เป็นแบบระบบแบบโอนโอนเงินให้เขาก่อนแล้วก็สร้างแต่เขาจะสร้างให้นะแล้วก็ให้เราบอกว่ากดนะบัตรปกตินะครับราคาสิบบาทนะบัตรคราฟแลนด์ยี่สิบโอเคเปิดปิดเวลาอ่าแปดนาฬิกาถึงยี่สิบสี่นะครับโอเคเข้าใจแล้ว รอรอรอเขาตอบรอเขาตอบมึงไปสมัคร True Money Wallet ไว้รอนะครับเราจะมีแอป True Money Wallet ในโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับเพื่อที่จะโอนเงินให้อ่าเพจเขาได้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวรอแม่งตอบดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะมาดิมาดิ <laughs> จะโดนโกงหรือเปล่านะ กูอยากโดนโกงเหมือนคนดูก็อยากเสียเงินสิบบาทอะพี่อยากเสียเงินสิบบาทมากๆเลยเฮ้ยเฮ้ยตอบตอบแล้วตอบแล้วแอดบัลลังกำลังตอบอยู่นี่ชื่อแอดบัลลังด้วยแม่งก็เติงเพจแม่งกดไลค์ตั้งสามพันกว่าคนนะคนดูเฮ้ยไม่มีโกงหรอกไอ้ฟ้าดูกันสิบบาทสนใจโอนได้เลยครับนี่เราก็ถามต่อนะครับขอเลข wallet หน่อย wallet ก็คือ True Money Wallet นั่นเองนะครับเราต้องมีอ่า True Money Wallet ด้วยนะครับคนดูนะมึงไปสมัครไว้นะครับในมือถือนะฮะคนดูนะมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผู้ชมนะเดี๋ยวพี่จะอ่าตัดภาพไปที่มือถือของเราแล้วกันเดี๋ยวเราจะคุยผ่าน นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะวิธีการโอนเงินนะครับท่านผู้ชมนะแม้เขาเขียนว่าช่องทางการชำระนะครับจะมีคำว่า wallet นะครับแล้วก็ธนาคารนะครับโอเคโอเคเข้าใจแล้วกดลิงก์ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะใครที่ใช้ในโทรศัพท์กดลิงก์ก็ได้นะครับมันจะเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยอยากสาธิตให้น้องๆดูนะท่านผู้ชมนะพี่จะเข้าแอป True Money Wallet เข้าไปนะฮะท่านผู้ชมนะเห็นไหมแล้วก็กดคำว่าโอนเงินมุมบนนะครับตรงกลางนะท่านผู้ชมนะปึ๊บขึ้นมานะครับอย่างนี้มันจะใส่โอนไปยังนะครับเบอร์เขาบอกไว้อยู่นะครับเบอร์ wallet เห็นไหม เห็นไหมมันจะมีบอกอยู่แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับบัตรสี่สี่ใช่ไหมเราบอกบัตรราคาปกติเลยนะบัตรสี่สี่น่าจะสิบบาทแล้วเราใส่ไปสิบบาทนะครับ แล้วกดโอนเงินนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับมันจะขึ้นมานะครับเขาชื่ออะไรแล้วก็เช็คนะฮะ ชื่อตรงกันไหมนะครับโอเคชื่อตรงนะครับก็กดยืนยันนะครับการโอนนะครับยืนยันการโอนเลยแทน เห็นไหมนะฮะจากนั้นเราก็ส่งอ่าสลิปไปให้เขานะครับสลิปไปให้เพจนะท่านผู้ชมนะ ส่งสลิปไปให้เพจเลยแล้วส่งสลิปไปให้เพจนะท่านผู้ชมนะพี่ก๊อปสลิปก่อนนิดนึง ว้า แล้วก็เราก็บอกโหมดที่เราต้องการสร้างเราโอนไปสิบบาทใช่ไหมมันก็คือโหมดธรรมดาสี่สี่แล้วก็บอกเขาสร้างโหมด สี่ วี เอส สี่อ่า โอนไปแล้วนะเราก็รอเขาตอบนะครับมึงอย่าไปเร่งเขานะไอ้สัสบางทีแบบลูกค้าเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยคนดู <laughs> อย่าไปเร่งนะเขานะคนเราต้องเข้าใจกันนะครับ เขาเป็นเพจระดับแบบระดับใหญ่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนกดไลค์ตั้งสามพันนี่เห็นไหมเขาตอบแล้วเขาตอบแล้วเขาตอบไปมากเลย <laughs> กำลังสร้างครับโอเคครับ <laughs> กูไม่โดนโกงหรือเปล่าวะไอ้สัตว์รอดู รอดูให้จบ เฮ้ยหุยไวเกินคนดูหลังจากนั้นเราได้เรียกห้องมานะครับเราก็ทำการสร้างเราก็ทำการเข้าเกมแล้วนะครับแต่พี่จะแบบ make sense ซะหน่อยเอาแบบเอาเข้าไปสองตัวอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปยืนนิ่งๆไกลๆแล้วกันนะเออมาเลยเว้ยมาเลยเว้ยเอาไปสองตัวแล้วเว้ยไรเชียเบลอ ไรเชียเบลอเบลอ Show me up windows put me up to windows เข้าก่อนเข้าก่อนกู นี่เข้าเกมแป๊บนึงนะครับคนดูนะครับ โอ้ยแม่งคันจมูกเฮียอะไรหนาสัตว์เอ้ยไปหาหมอดีไหมเนี่ยคันจมูกทุกวันเลยสัตว์ มันเป็นภูมิแพ้เปล่าวะ นะครับจากนั้นนะครับให้ทำการทำการเข้าเกมไปนะครับคนดูสมมติว่าแบบเด็กน้องคนไหนที่ซื้อก็เข้าเกมไปให้เรียบร้อยนะครับเฮ้ยไม่โดนโกงหรือเปล่าวะให้กูดูให้เรียบร้อยกว่านี้กระบาดครับ นี่เข้าเกมเข้าเกมแป๊บนึงจะโฆษณาอะไรนักหนาวเฮ้ย เกมไม่มีแต่โฆษณาแต่แล้วก็พิมพ์เลขห้องนะครับเขาบอกมาเลขห้องสามหนึ่งห้าเก้าศูนย์ห้าสี่แปดโอเค เจ็ด ห้องขึ้นด้วยว่าคนดูกดเข้าร่วมฮะ เปิดนะครับ ใส่รหัสลงไปครับเขาบอกรหัสมาแล้วไปเลยครับนี่เฮ้ยมาจริงด้วยว่ะแม่งเอ้ยกูแม่งไม่โดนบิ๊กมาคนดู เฮ้ยเอาว่ะ ย้ายทีมก่อนโอเคสองสองพอละเดี๋ยวพี่จะพิมพ์บอกเขากดเลยครับ ต้องพิมพ์บอกเขาด้วยนะกดเลยนะไม่ใช่มึงพิมพ์บอกในเกมเขาไม่รู้นะไอ้ซัสต้องมาพิมพ์บอกในเพจเขานะครับคนดูเดี๋ยวรอเขาตอบรอเขาตอบลูกค้าเขาอาจจะเยอะนะครับ ลูกค้าอาจจะเยอะ มันต้องใจเย็นๆใจเย็นๆมันหนามต้มไก่ กดตัวเฮ้ยพิมพ์บอกไปแล้วเนี่ย ต้องห่วงมันต้องห่วงเขาช้าหน่อยคือเขาเขาแบบลูกค้าอาจจะเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ เฮ้ยดูแล้วไม่น่าโกงนะคนดูนะ จริงๆผมบอกเลย กดเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยมาแล้วว่ากดแล้วเฮ้ยกดจริงด้วยเฮ้ยเยส เฮ้ยเขาบอกว่ากดเรียบร้อยแล้วครับมาไว้มาใช้บริการอีกนะครับฝากอืมฝากไปบวกเครดิตด้วยนะครับคนดูไปบวกเครดิตให้เขาด้วยนะไอ้สัตว์เขากดให้มึงจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยบวกหนึ่งครับบวกหนึ่งบริการ ดีมากกดไว อ๋ออ๋อที่อะไรขึ้นมากดไวครับ นี่กูบวกหนึ่งให้เลยคนดูกดหัวใจด้วยหนึ่งทีนะครับคนดูนะเยสเอาว่าคนดูแม่งขายจริงว่ะเพจเนี่ยโอ้โหกูกดรีวิวให้ด้วยเลยอ่ะคนดู เนี่ยเนี่ยกดรีวิวให้เลย ไม่โดนโกงนะครับคนดูนะเพจนี้เพจร้านขายบัตรสร้างห้อง ฟรีไฟ สิบบาทนะครับคนดูลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับอันนี้พี่มาลองให้ดูนะครับคนกดไลค์ตั้ง สามพันเจ็ดร้อย คนติดตามอีก สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด คนนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีเครดิตเยอะนะครับอันนี้เป็นเครดิตใหม่น่าจะเป็นใหม่แล้วเขาเพิ่งอัพนะครับอันนี้เป็นเครดิตเก่านะครับคนดูนะมีเครดิตเก่าเครดิตเก่าเขาเอ่อตั้งสามร้อยห้าเครดิตนะเห็นไหมแล้วก็มีคนเอ่อกดไลค์ตั้งหกสิบสาม หกสิบสามคนนะครับแล้วก็แชร์อีกกว่าสิบกว่าครั้งนะท่านผู้ชมนะเฮ้ย work ว่ะคนดูเฮ้ยกูชอบว่ะกูชอบจริงๆเลยว่ะเฮ้ยก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับคนดูนะเพจนี้นะครับไม่มีโกงนะครับก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็เห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันนะครับ BIGCOKE Channel นะครับถ้าเห็นว่าแบบเออมันมีประโยชน์นะก็ฝากกดทุกช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Twitch นะฮะท่านผู้ชมนะพี่ก็ live stream ทุกวันนะครับแจกบัตรสร้างห้อง ฟรีไฟ ด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะแจกเพชรด้วยนะครับเข้ามาดูกันได้นะท่านผู้ชมนะก็สำหรับวันนี้พี่โคกตัวไปก่อนลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคนดูลิงก์เพจนี้อยู่ด้านล่างนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจุ๊บๆลาจุ๊บ